ศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลกครับวันนี้ M150 ยังอยู่กันที่วัดบ้านยางอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการครับบนเวทีครับคุณสาชัย
คู่นี้ก็เป็นดาวรุ่งเจอกันนะครับ การพบกันระหว่างทางด้าน มานะชัยครับก่อเกตยิมกับเหลี่ยมเพชรครับ ศิษย์สารวัตรเชษฐ์นะครับ
มานะชัยนี่เป็นเรียกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับอาจารย์
ครับผม
คือมา turn pro กับก่อเกียรติโปรดักชั่นนี่10 กว่าไฟต์นี่ไม่เคยแพ้ใครนะครับเสมอไฟต์หนึ่ง
คือ ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยผมไปคุยกับญาติๆ
ครับ
เขาบอกว่า จริงๆแล้วเป็นเด็กกาญจนบุรีนะ
ใช่ทองผาภูมิ
แต่ทีนี้ว่าญาติเขาเนี่ยอยู่ที่
สุรินทร์ป่ะอาจารย์
ใช่ที่สำโรงทาบ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เลยมาซ้อมมวยอยู่ที่สำโรงทาบพอดีบัวขาวไปเจอ
ครับ
ก็เลยดึงเข้าไปซ้อมที่ แคมป์ของบัวขาว
ครับ ก็แต่ไฟต์นี้นี่มานะชัยมาซ้อมอยู่ที่สิงห์ป้อมปราบนะครับ อายุ 21 ปีนะครับ
พูดง่ายๆว่าเริ่มต้นกับบัวขาว
ใช่ใช่
เริ่มต้นกับบัวขาวแล้วก็ ระยะหนึ่งนะพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนคู่ชกวันนี้ครับ มาจากสปป.ลาวนะครับ
ครับ
ก็คือเหลี่ยมเพชรศิษย์สารวัตรเชษฐ์ นักชกในสังกัดของท่านสารวัตร
ก็
สุรเชษฐ์
สุรเชษฐ์เดชพันธ์
พันตำรวจตรีสุรเชษฐ์
พันตำรวจตรีสุรเชษฐ์สเดชพันธ์นะ
เดชพันธ์นะครับ
ครับครับครับ
มาจากลาว
ครับ
ชื่อว่าแทรกเตอร์
อืม
จริงๆชื่อเพิกชกมวยไทยนะครับคือแทรกเตอร์
อืม
สเดชพันธ์
อ๋
นะครับ
ต่อยมวยไทยมาเป็นร้อยเลยนะ
ครับ
ออุ้ยน่ากลัวนี่รูปร่างตัวใหญ่กว่าด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วมานะชัยนี่เขาเพิ่งไปบวชมานะ
ครับ
ไปบวชมาศึกแล้วก็มาซ้อมได้ ก็ถือว่าดีแล้วล่ะตอนนี้ร่างกายใช้ได้เขายังเด็กอยู่ด้วยนะอายุยังน้อยไง
ใช่ครับ อายุ 21เองครับ
อายุน้อย
คุณนี่วัดดวงเลยนะ ไทยกับสปป.ลาว กระดูกชื่อชั้นเป็นรองนะมานะชัยเนี่ยเป็นรอง
ครับ ปกตินักมวยจากสปป.ลาวนี่เราจะมาจากทางขวัญใจสีโคตรนะแต่วันนี้ไม่ใช่นะ
ยังไม่ใช่
อันนี้เป็นเด็กจากปากเซ
ครับ
อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อ๋อทางนี้เลย
ใช่ครับ
ใกล้ๆนี่นะ
ฮะ
มาดูว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับเจอกับมานะชัยเดี๋ยวดูครับแหมจังหวะส่งมวยนี่ใช้ได้เลยนะครับ เหลี่ยมเพชร
เหลี่ยมเพชรอายุ18เองครับอายุ18ปี
นี่แหละครับเด็กของสารวัตรเชษฐ์นะครับ มีมวยก็อยู่ในเครือเดียวกับนรสิงห์นะฮะ
นรสิงห์เขาลงรวมกับนรสิงห์
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มีอองลีด้วยอองลีกำลังกลับมาดังอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ใช่
ครับ
พวกขาวสนิทพวกนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ครับวัดดวงเลยครับคู่นี้ครับ มานะชัยกับเหลี่ยมเพชรหรือว่าแท็กเตอร์นะ
ครับ
คนเดียวกัน
มาดูครับแหมฟอร์มเข้าตาหรือเปล่าเหลี่ยมเพชร เจอมานะชัยนี่มวยสร้างอยู่แล้ว ลีลายังใช้ได้ครับเหลี่ยมเพชร
ความเป็นมวยสากลนี่ก็มานะชัยดีกว่าแน่นอน
ครับ
นะเพียงแต่ว่ากระดูกเก๋าทางด้านมวยไทยแล้วก็เหลี่ยมเพชรนี่ถือว่าใหญ่และกระดูกแข็งโป๊กกว่า เนี่ย
ได้คนละอย่างนะครับ ในห้างเสือ11ตัวก็ยังมีรางวัลพิเศษเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ในห้างเชื้อชัยบุญนันท์คุณอมรินทร์พรประธาน แล้วก็คุณหมอวิวัฒน์นะครับยังอยู่กับเรา พวกเขาเหล่านี้ก็เป็นแรงใจให้กับนักมวยนะครับ มีรางวัลพิเศษตลอดอัดเข้ามามานะชัยโอ้โหหมดยกหมดยก พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ ครับดูภาพช้ายกแรกนะครับ ไทยกับสป.ลาวไทยกางเกงสีเหลืองนะครับปัก M150 ส่วนสป.ลาวก็ปักสีกางเกงสีน้ำเงินปักคำว่าโซโลนะครับ105 ปอนด์ครับคู่นี้มานะชัยก่อเกียรติยิมกับเหลี่ยมเพชรศิษย์สารวัตรเชษฐ์ครับ
แหมดู ผมดูเหลี่ยมเพชรแล้วก็ หนักใจแทนพอสมควรนะนนท์นะ
ใช่ครับตัวใหญ่ด้วย กระดูกมวยไทยนี่โชคโชนเลยนะครับ
น่ากลัวน่ากลัว
ต่อยเป็นร้อยเลยนะ
ดูซิว่ามานะชัยจะ ต้อนจนหรือเปล่า แต่
ก็ เสี่ยโก้บอกวัดไปเลยครับอาจารย์ ให้รู้ดำรู้แดงไปเลยครับ
คือมวยที่เราหมายมั่นปั้นมือก็คือกางเกงสีเหลืองคาดแดงนะ M150
โอ้ยต่อยขวาเข้าครับต่อยขวาต่อยซ้ายอ้าวครับชุดใหญ่เลยครับมานะชัย โอ้ครับไม่หวั่นครับกระดูกมวยไทยเป็นรองแต่มวยอาชีพนั้นต่อยมาเยอะกว่าครับอัดลำตัวใบหน้าอ้าวเหลี่ยมเพชร หาจังหวะโต้ เหลี่ยมเพชรนี่ อ้าวครับจาก ปากเซ ลูกศิษย์ของสารวัตรเชษฐ์บวกกันแล้วครับบวกกันแล้ว ใครอยู่ใครไป มานะชัยลุย ขวาครับโอ้ยครับเหลี่ยมเพชรต่อยซ้ายไม่ถึงแม่ยับซ้ายครับเหลี่ยมเพชรยับซ้ายมาชัยต่อยครับเหลี่ยมเพชร แม่หนีหัวชุกหัวชุนครับตอนนี้ ยังมีโซ่อยู่ปักหลัก ปักหลักโต้เอาซ้ายไม่เข้ามาชัยต่อยขวาเหลี่ยมเพชรกันเอาไว้กันเอาไว้บวกครับโดนซ้าย อาจารย์
โอ้ต่ออย่างนี้คนดูชอบครับ พี่น้องชาววัดบ้านยางชอบมากๆเลยครับนี่ขอให้แลกกันอย่างนี้ครับ มวยครับ ไม่สนใจแล้วครับน่าจะมีชื่อขนาดไหนครับต่อยมันอย่างนี้คนดูชอบครับ วันนี้ท่านประธานดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับคุณอธิวัฒน์ บุญยชาตินี่เดี๋ยวสักครู่จะคุยกันครับตอนนี้นั่งลุ้นอยู่ข้างๆผมครับ เหลี่ยมเพชรเอาแล้วครับบวกหนักๆครับ มานะชัยครับแม่
โอ้
เคยซ้อมอยู่ที่สำโรงทาบนะสุรินทร์
ใช่ครับเหมือนโกรธกันมาเลยนะครับคือหมัดของเหลี่ยมเพชรเนี่ยเวลาบางทีบางครั้งเนี่ยออกไปเนี่ยเหมือนแบบทุบอาจารย์
ครับ <laughs> กรรมการบนเวทีนั้นก็มาจากสุรินทร์นะครับ
ครับ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์อเนกหงทองคำเนี่ยนะ
เนี่ย ลูกเนี้ยเนี่ย ก็แบบว่าเด็กก็ยังไม่คุ้นนะครับมวยสากลอาชีพเนี่ยมานะชัยเขาจะคุ้นมากกว่า
ใช่
ดูการออกหมัดครับ อ้าวมานะชัยต่อยขวาต่อยซ้ายบวกครับบวกขวา ฮุกซ้ายสู้ขวาคืน มานะชัยเบียดนี่แหละครับซ้ายอ้าวสวนมาทีฮึดแล้วครับมีฮึดอีกทีหนึ่งเหลี่ยมเพชร
โอ้โห
ในห้างเสือชื่นชอบในห้างเสือบอกว่ามีรางวัลพิเศษแน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอน
ห้างเฟื่องทองสระบุรีรอที่จะแจกครับ
ให้แน่นอน
ห้างเชิดชัยนั่งดูอยู่ใครน็อกใครใครน็อกใคร
หมอวิวัฒ น์ให้อีก 2,000 ครับ
โอ้โห
โอ้โหสะใจครับ
ดูเดือดเร้าใจครับคู่นี้ครับ
ครับ
สุดๆเลยครับ
เรายังอยู่กันที่เวทีมวยชั่วคราววัดบ้านยางนะครับวันนี้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนมวยนะครับ ผมอยู่กับท่านประธานดำเนินการจัดการแข่งขันนะครับคุณอธิวัฒน์บุญยชาตินะครับจะพูดคุยถึง การจัดการแข่งขันในวันนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกในวันนี้
ก็ถือว่า ความรู้สึกในวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่า
<laughs>
มีท่านพี่น้องประชาชนให้ความสนใจรับชมกันจำนวนมากนะครับ
ครับคือดูแล้วมีความสุขนะ
มีความสุขฮะ
ผมเห็นคนดูแล้วมีความสุขมากสนุกดูแล้วสนุกนะ
ครับ ฮะ
คือประโคนชัยนี่บุรีรัมย์นี่เป็นเมืองมวยอยู่แล้ว
ครับ
คนชอบมวยเยอะมาก
ครับ
และที่สำคัญนะที่วัดยางแห่งนี้เป็นยังไงฮะได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังมีการพัฒนาปรับปรุงอะไรยังไง
ก็จะฝากบอกบุญท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่น้องชาวประโคนชัยชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับว่าเรา มีโครงการที่จะ ซ่อมแซมบูรณะอาคาร กุฏิหลังเก่านะครับ
ครับผม
ซึ่งไว้ ให้ลูกหลานได้ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและได้รับรู้รับทราบเพราะวัดยางประโคนชัยนี่เป็นร้อยปีแล้วนะฮะ
อายุเป็นร้อยร้อยปีโอ้โหเก่าแก่มากนะ
เป็นร้อยปีแล้วครับ ได้วิสุงคามสีมาครั้งแรกเมื่อประมาณปี 2460 กว่าๆด้วยซ้ำไป
พูดง่ายๆว่าต่อไปถ้าบูรณะสำเร็จนี่
ครับ
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์โดยเฉพาะอำเภอประโคนชัยนะครับมีงานสำคัญหลายๆงาน
ครับ จะเช่นครับ
ก็เที่ยวเขาพนมรุ้งนะครับปราสาทเมืองต่ำแล้วก็งานกุ้งจ่อม
ครับ ครับ
งานข้าวหอมมะลินี่สำคัญมากนะครับ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
แล้วยิ่งช่วงประเพณีสงกรานต์ด้วยแล้วก็ภาษาบ้านนอกเรานะครับแถวนี้ก็มีวันโดนตา
ครับ อ๋อ
หรือไงโดนตาแซนตาภาษาเขมรภาษาเขมรแซน
เอาเหรอ เหรอ หมายความว่าไงฮะ
ก็เหมือนวันศาสตร์จีนแต่นี่เป็นศาสตร์ไทยศาสตร์เขมร
อ๋อเดี๋ยวพักยกต่อไปคุยต่อนะ
ครับครับ
บนเวทีมันเหลือเกินคุณนนท์
ครับยก3แล้วนะครับ รางวัลพิเศษจากหมอวิวัฒน์ 2,000 บาทครับ จากในห้างเสือ11ตัวห้างเฟื่องทอง โอ้โหครับต่อยกันไม่ยั้งเลยครับ ทางด้านเหลี่ยมเพชรก็ไม่ถอยครับ ปักหลักสู้กับมานะชัยได้อย่างสนุก ดูเดือดตื่นเต้น ต่อยซ้ายต่อยขวา นี่ครับอาศัยตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้โดนขวาของมานะชัยอ้าว เหลี่ยมเพชรจะเดินจะชิงเดิน มานะชัยไม่ยอมครับ
โอ้โห
สวนกันแล้วครับมา
เอี ยงโดนซ้ายเอียงครับเหลี่ยมเพชรโดนใหญ่ๆก็เอียงได้เหมือนกันครับมานะชัย แหมยังวืดอยู่ครับ ปากหลักครับนี่ครับโดนขวาครับ เอาอาซ้ายลำตัวเบิ้ลซ้ายไปสองสามหมัดยิงขวาตรง เอาแล้วครับนี่1 2 1 2 2ฮุกซ้าย โอ้โหโดนโต้ครับเหลี่ยมเพชรโต้ครับ เดินแล้วครับเดินแล้วครับง้าง นะครับซ้ายโอ้โหโดนอัดลำตัวเอาซ้ายขวา โอ้โหสนุกครับ
เหลี่ยมเพชรเดินอีกเดินอีก มานะชัย ตั้งรับพอมีจังหวะแกก็ลุกบ้างนะครับ หมัดมานะชัยนี่ออกเป็นชุดได้ดีกว่านะครับ แต่ลูกใหญ่ของเหลี่ยมเพชรครับดูครับจะสร้างปัญหาหรือเปล่า แล้วก็รอที่จะโต้ครับบวกขวาโดนซ้ายโอ้ครับฮุกซ้ายครับเอาละครับ ฮุกซ้ายทีหนึ่งขวาไม่เข้ามานะชัยบวกขวา ขวาของเหลี่ยมเพชร เหลี่ยมเพชรเดินอัดซ้ายแรกแล้วครับตั้งโอ้โหมันเฉียวไปเฉียวมาอ้าวเหลี่ยมเพชรโดนเหลี่ยมเพชรโดนมาชัยอัด โอ้โหสนุกตื่นเต้นเราใจทุกวินาทีครับคู่นี้ แม่เหมือนไปโกรธกันมาจากไหนเนี่ยครับ
โอ้โหดูเดือดเหลือเกิน
ใส่กันไม่ยั้งเลยครับอาจารย์
ดูเดือดเหลือเกินครับมานะชัยนั้นยังดูจังหวะจ่าโคนครับ ไม่ผีผลามครับนี่ครับเน้นๆครับ เหลี่ยมเพชรต้องกอดครับ กรรมการเตือนครับ นี่นะครับอัดลำตัวครับเหนื่อยๆมากๆนี่โดนลำตัวเข้าไปมันหายใจไม่ทันนะ
จุกจุกครับอาจารย์
โอ้ย
อ้าวลุยอีกลุยอีก
เอา
มาชัย โอ้หมดยกที่3ครับ
โอ้เสียงปรบมือนั่นจริงๆนะครับคนดูชอบ
กึกก้องครับดังกึกก้องเลยพี่น้องแฟนมวย
คนดูชอบคนดูชอบ
ชาวประโคนชัยชอบใจครับคู่นี้ดูเดือดมากครับ
อ่ะ กลับมาคุยกับท่านประธานดำเนินการจัดการแข่งขันคุณอธิวัฒน์บุญญชาติต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้คุยครั้งถึงวันสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับเป็นเทศกาล
ก็คือ พี่น้องชาวบ้านยางชาวตำบลหนองบอนหรือพี่น้องชาวบ้านไซโยงตำบลละเวียละแวกใกล้เคียงเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
ส่วนมากก็จะพูดกันภาษาเขมรหรือภาษาส่วยมีภาษาอีสานบ้าง
ครับ
แต่โดยประเพณีสำคัญก็คืออย่างช่วง งานสำคัญวันสำคัญทางศาสนาก็จะมีการ มีเบนตุ้ยเบนทมเนี่ยเบนตุ้ยเบนทมก็เหมือนวันศาสตร์อะไรอย่างนี้นะฮะ
เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีวันไหว้พระบุรุษก็คือวันแซนโดนตา
ครับผม
นั่นก็คือประเพณีสำคัญส่วนเมื่อสักครู่ได้คุยกับท่านพระครูมนัสสังฆกิจหรือหลวงพ่ออ่วมวัดบ้านยางว่า
ครับผม ครับ
ถ้าพี่น้องเยอะขนาดนี้นี่ปีหน้าจะขออีกสักไฟหนึ่ง
โอ้ ยแม่พระเดชพระคุณท่านชอบมากนะ
<laughs> นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากได้อีกไฟหนึ่งก็ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
วันนี้แสดงพี่น้องชอบมาก นะฮะ
แล้วก็โปรแกรมของผมที่จะฝากไว้ก็คือเตรียมที่จะจัดที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
นะครับจังหวัดสกลนครแล้วก็นครราชสีมา
โอ้โหวางไว้ 4-5 โปรแกรมเลย
แล้ว คุยกับท่านสวประสงค์กับท่านชิงชัยเมื่อสักครู่จะจัดที่กรุงเทพมหานครด้วย
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมครับ
นะครับก็คอยติดตามดูนะครับ
ครับเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณการท่านชิงชัยมงคลธรรม
ครับ ครับ ครับ
นะครับมาเป็นผู้ใหญ่กับเรา หลายที่ด้วยกัน
ครับ
นะครับตอนนี้ดูมวยต่อครับนนท์
ครับ บนเวทียังดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจนะครับ คุณอธิวัฒน์บุญชาติครับขอบคุณนะครับท่านจัดกับเรามา2ไฟล์แล้วนะอาจารย์ที่สุรินทร์นี่โอ้โหคนเนืองแน่นเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็จะมีไฟต์ต่อเนื่องเลยนะครับติดตามครับพี่น้องแฟนมวยโดยเฉพาะของก่อเกตโปรดักชั่นนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับอุทัยธานีอุตรดิตถ์ นครราชสีมาแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับติดตามชมกันนะครับบนเวทีอ้าว
โอ้โหนี่ ตอนนี้ทั่วประเทศนี่เชียร์กันมันเลยนะครับ
เขาเรียกอุณหภูมิเดือดครับ ข้างนอกก็ร้อนครับบนเวทียิ่งร้อนกว่าครับ มาวันนี้เห็นลูกศิษย์ของสารวัตรเชษฐ์นะ
ฮะ
โอ้โหเด็กคนนี้นี่ใจเกินร้อยนะ
อาจารย์
สู้สู้สู้
เอ็ม150เลยอะ
มีสายรายงานมาว่านี่เป็นการชกไฟแรก
ไฟแรกเลยสากลนะ
ในแบบสากลอาชีพของ
ใช่ใช่
โอ้
แท็กเตอร์หรือเหลี่ยมเพชรด้วย
ใจนี่สอบผ่านใจสอบผ่าน
ฮะ
นะ ใจสอบผ่าน
คือสวมหัวใจของสารวัตรสุรเชษฐ์อ่ะ
ครับ
หัวใจสารวัตรขึ้นมาชกเลย โอ้โหครับบวกแล้วครับ มานะชัยก็รอบวก
ได้รับการ
เหลี่ยมเพชรก็สู้ไม่ถอย
ครับ ได้รับการสอนจากนรสิงห์ด้วยนะเนี่ยลงนวมนรสิงห์
ได้วิชาจากนรสิงห์เยอะเลย
ฮะวิชา มาเจอลูกศิษย์บัวขาวลูกศิษย์นรสิงห์เจอกันเอา ดูฮะ ตอนนี้ที่ค่ายสอเดชพันธ์เชียร์กันทั้งค่ายตอนนี้เปิดเชียร์กันอยู่ครับช่อง 3 SD ดู โอ้โห สู้จริงๆครับ เดินจังหวะ มานะชัยก็คอยดักนะครับดักบวกแม่นๆแม่ ทางด้านเหลี่ยมเพชรก็ไม่เบาครับ เป็นฝ่ายลุกไล่บ้างด้วย
คือพอต่อยแล้วเนี่ยคุณสารชัยก็สามารถได้สร้างได้ทั้งสองคน
แม่ ใช่
สร้างได้เหมือนกันเลยนะฮะ
ฮะ
ก็เที่ยวหน้าก็คงจะต่อยกับกอเกตโบลชั่นนี่แหละนะสารวัตรเชษฐ์
ครับ ครับ
<laughs> ครับฮะจองไว้เลยจองไว้เลย
จองตัวออกอากาศเลยนะ
เพราะเข้าตาอาจารย์เข้าตากรรมการ
โอ้ย มวยอย่างนี้ต่อยสนุกนะ
ใช่ใช่
น่าจัดน่าจัด
ครับ
ต่อยบู๊ต่อยมันต่อยดูเดือดแบบนี้นะครับมันเรียกว่าเรียกเสียงดังที่สุดทุกคู่ที่ต่อยมานะครับคู่นี้
โอ้ย มีอาการมึนนิดหน่อยครับโดนเยอะ เจ้าเหลี่ยมเพชรครับน่าเหลี่ยมเยอะนักหรือไงเพชรเหลี่ยมเพชร แม่ด้วยความใหญ่ครับก็ยังทนอยู่ได้นะครับ
ไฟแรกนะครับการชกมวยสากล
นี่ถ้าเท่ากันผมว่า จะทนไม่ไหวแล้วนะครับมาวันนี้มานะชัยเจอของแข็งครับหลังจากที่ไปบวชมา โอ้โหเยอะครับ
ประสบการณ์นี่มานะชัยเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่ความใหญ่ครับ อยู่ที่เหลี่ยมเพชร
ระหว่างพักยกนี้ก็คุยกันไปนะครับถึงงานของก่อเกียรติโปรดักชั่นก็จะมีคมชัดลึกศึกมวยโลก
ครับ
วันอาทิตย์นี้ลงไปที่ภูเก็ต
ภูเก็ตนะครับ
ที่เวทีมวยสะพานหินครับ
สะพานหิน
จังหวัดภูเก็ต
ครับ
ก็มีทั้งนรสิงห์ก่อเกียรติยิมนะครับเจอกับบายูซาลูครับอินโดนีเซียแล้วก็เพชรจอแฮ
ครับ
เพชรจอแฮ
ทีซียิมกับมานะชัยสิทธิ์ยอดหญิงครับจากสปป.ลาว
ครับ ถือว่าเป็นนัดส่งท้ายเดือนเมษายน
ครับ
ครับ
เราไปเดือนต้นเดือนหน้าเป็นไงฮะ
ต้นเดือนหน้าก็จะแอวเหนือเลยนะครับจะไปที่
ครับ
อำเภอดอยตุง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีทั้งเพชรมณีบัวริมบึงกลับมาแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห การกลับมา
น้อง
ตอนนี้เป็น
ของ
แป๋วน้องแป๋วใช่ครับ
พยาบาลแล้วนะ
ก็
ถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกจะอยู่โรงพยาบาลวิชัยเวช
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
วิชัยเวชที่อ้อมน้อย
ก็
นะ
ตอนนี้นี่เป็นพยาบาลเต็มตัวแล้วก็มีเวลาปลีกเวลาได้มาซ้อมมวยได้ไม่เหมือนตอนเรียน
ใช่ใช่ใช่ ไม่ห่วงสวยเลยไง
ไม่ห่วงนะครับ
คุณสาชัยว่าห่วงสวยไหม
อยากเป็นพยาบาลหมัดโหด
นะ โอ้
นะฮะ
ครับ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วก็จะมีเอสปิน่าก่อเกียรติยิมครับมวยสร้างของก่อเกียรติโปรดักชั่นนะครับชาวฟิลิปปินส์
ครับ
ที่น็อกไผ่พลบไงอาจารย์
ครับ
อ่ะตอนนี้ไปบนเวทีครับ อย่าลืมนะครับศิษย์เก่าพละศึกษาสุพรรณบุรีรุ่น 4นะครับพบปะสังสรรค์ที่บ้านพอเพียง อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันที่ 23 เมษายนนี้ครับท่านผอ.วีระเกศศรีฝากมานะครับแล้วก็พลานามัยอีกชุดหนึ่งนะครับศิษย์เก่าพลานามัยรามคำแหงนะครับร่วมรดน้ำดำหัวคณาจารย์นะครับ 23 เมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับบ่าย 2 โมง ยิม 4 ม.รามคำแหงนะครับไปเจอกันนะครับ 23 นี้บ่าย 2 โมงครับ
อ้าวมันเหมือนเดิมครับบนเวที สู้กันจริงๆครับนี่แหละครับไทยกับสปป.ลาว มาเดินหน้าอัดรัวกัน มาต่อหมัดครับ เหลี่ยมเพชรก็สู้มานะชัยก็อัดบวกกันไปคนละที โอ้โห ใครอยู่ใครจะไปครับใครดีใครอยู่ คุณทีผมทีว่ากันไป เอาละครับ มาโดนเหมือนกันนะครับเหลี่ยมเพชร เอายังฮึดยังสู้ ผ่านมาถึง5ยกแล้วนะครับ เดินต่อ แหมมานะชัยในกระดูกเหนือกว่าครับ เหลี่ยมเพชรมีบล็อกบ้างเดินบี้ติด ความแข็งแกร่ง
ดูท่าทางครบยกแน่นอนเลยนะเนี่ยผมว่า
ครับ
พี่น้องแฟนมวยได้ดูกันจบแน่นอนครับนนท์ครับ
ครับ สนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับคู่นี้ ดูครับว่าใครจะเข้าวินครับ ไทยกับสป.ลาวชั่วโมงนี้เป็นของมานะชัยครับฮุกซ้ายต่อยขวาฮุกซ้ายต่อยขวาอ้าวงอนไปเงนมา ดันลงไปครับมานะชัยดันลงไป
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้
รัวชุดใหญ่เลยครับ
ไหวไหวไม่ไหวอ่ะไหวไม่ไหวครับ
ฟื้นไหมฟื้นครับ
ใครจะอึดใครจะทนกว่ากันครับ
ฟื้น
โอ้โหฟื้นไวครับฟื้นไวเหลี่ยมเพชร แม่ โอ้โหนี่ใช้แรงกันทั้งคู่เอาแล้วครับแม่ไม่เวียงเอาเวียงขวาเข้าไป โอ้โหวิ่งเข้าไปอีกแล้วครับไขก๊อกสามมาแล้วเหลี่ยมเพชร เมื่อกี้โดนก่อนนะครับช่วงต้นยกโดนก่อนตอนนี้เดินบ้าง โอ้โหฮุกขวานี่น่ากลัวทีเดียว มานะชัยรับก่อน ดูครับโอ้โห ใส่กันไม่ยั้งนะครับคู่นี้
มานะชัยก็พัฒนาไปยังเห็นในชัดเลยนะคุณสาชัยนะ
ครับ
ต่อยแล้วเห็นเลยเห็นแววเลยนะครับเห็นแววมายุราเนี่ยครับ แม่โอ้ยขวาตรง
โอ้ ยไม่ลงไม่ลง
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเอาแล้ว มาสารวัตรเชษฐ์ผมสะดุ้งแล้วครับ โอ้ยดูอยู่หน้าจอ
โอ้โหไม่ลงนะทนมากๆครับ
นอกจากสารวัตรเชษฐ์มีน้องผมอีกคนนะเจ้าจิ้งลีจิ้ง
นะ คุณจิ้งนะครับคุณสุภชินนะดูอยู่
สะดุ้ง <laughs> สะดุ้งอยู่หน้าจอแล้ว
คุณจิ้งนี่สะดุ้งเฮือกเลยหน้าจอว่าดูอยู่ คอยป้อนข้อมูลให้เราด้วยนะครับ
ความสนุกกันก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับยังอยู่กันที่ เวทีมวยชั่วคราว กับมหกรรมมวยโลกส่งเสริมวัฒนธรรมต้านภัยยาเสพติดนะครับที่วัดบ้านยาง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกับศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลก วันนี้ก็ที่ผ่านไปนะครับก็มีเพชรก่อเกียรติยิมก็เอาชนะคะแนนบอยโดซิแมนจุนตักแล้วก็สามารถเล็กก่อเกียรติยิมวันนี้โชว์ฟอร์มดีนะครับเทคนิคน็อกเอาท์ คู่ต่อสู้คือบอยทานโต จากอินโดนีเซียในยกที่7นะครับเรียกว่าคู่ต่อสู้นี่ไม่โต้ตอบเลย
ครับ
กรรมการก็ยุติการชกไปนะครับในกลางยกที่7นะครับโดนเยอะนะครับแล้วคู่บนเวทีนี้เป็นคู่ที่3นะครับเดี๋ยวมีคู่ที่4คู่ที่5นะครับให้ท่านได้ติดตามอีกนะครับ ก็เรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนี่เป็นความประทับใจนะครับโดยท่านพระครูมนัสสังฆกิจนะครับหลวงพ่ออ่วมดีชอบมากๆแล้วบอกว่า ปีหน้าไม่แน่อาจจะจัดอีก
จัดอีกจัดอีก
อาจจะจัดอีก
ครับ
นะครับ
ก็คู่นี้นะฮะยาน้ำมะกรูดและสมุนไพรไทยตามหมอวิวัฒน์ยาดองมะกรูดครับ ถ้าน็อกได้นี่มอบไป 2,000 บาทนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักมวยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงาน ที่ทางทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
Made in Thailand Grand Sale นะครับณโชว์รูมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกครับขอเชิญชมช็อปชิมในงานนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 นะครับตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ
ครับ
ชมฟรีคอนเสิร์ตและการแสดงอื่นๆอีกมากมายวันที่ 1 พฤษภาคมพบกับกระแตอาสยาม
แล้วก
วันที่ 5 พฤษภาคมพบกับหญิงลีศรีจุมพล
็ ฮะ โอ้โห ได้ข่าวต้นเดือนหน้านี้หยุด3 วันอีกแล้วนะ
<laughs> ครับ
3-4 วันหยุดกันอีกแล้วนะต้นเดือนนะเมเดย์เขาเรียกเมเดย์เมเดย์ไม่ได้เป็นวันฉลองน้องเมย์ได้3ซุปเปอร์แชมป์นะ triple แชมป์นะ
แชมป์โลกแชมป์โลก อันดับหนึ่ง
ไม่ใช่นะเป็นเมเดย์ของผู้ใช้แรงงานนะคุณสาชัย
นะครับ
ครับ แล้วก็ฝากอีกนะครับวันที่ 26 นะครับก่อเกตกรุ๊ปนะครับก่อเกตโปรดักชั่นก็จัดศึกมวยโลกอีกแล้วนะครับที่มูลนิธิคุณปรีชาจารุงเสรีกุลครับที่ลำลูกกาปทุมธานีใครที่คิดถึงบ่าวเทิดนะครับเทิดศักดิ์ปุณศรียิมกลับมาแล้วครับชกในรายการนี้ด้วยนะครับสำหรับบ่าวเทิดครับ
ไม่ผิดหวังนะ
ครับ
ดูบ่าวเทิดทีไรนี่ก็โอ้โหดุดันแล้วก็น็อกคู่ต่อสู้ได้สนุกนะครับชกสนุก
เทพฤทธิ์ด้วยครับ
เทพฤทธิ์ด้วยนะสำหรับพี่น้องที่ดื่มเครื่องดื่ม M150 นะครับอย่าลืมนะครับ จับจริงแจกจริงนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รางวัลโตโยต้า All New Fortuner ไปแล้ว2ท่านนะครับคุณพรชัยกุ้งแก้วจากอยุธยาคุณพดุงพงศ์ จากระยอง เพราะนั้นทุกท่านนะครับพอดื่มเสร็จนะครับเขียนชื่อที่อยู่ใส่เบอร์โทรศัพท์พับเข้าไปในฝานะครับเขียน วิตามิน B6 B12 นะครับใส่ลงไปด้วย จะจับครั้งต่อไป 20 พฤษภาคมนะครับประกาศผลทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็เว็บไซต์ของ m150.com
โอ้บนเวทีครับเดินลุยแหลกเลยเหลี่ยมเพชรศิษรวัฒน์เชษฐ์
โอ้โห แต่ไล่เหลือเกินนะฮะ
ครับ
แรงไม่มีหมดครับดูครับ แบบนี้ต้องจัดชกบ่อยๆ
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
พูดถึงหมด
พูดถึงหมดแรงแล้ว
ถอยแล้วฮะ
แก ยืนเต้นแล้ว
ครับ
เหมือนมวยไทยไง
นะ
พอยกห้า <laughs> ครึ่งยกสุดท้ายนี่เต้นกันอย่างเดียว
วันนี้เป็นไฟแรกในการชกมวยอาชีพ
โหนี่ชก 6 ยกนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอด
นี่แหละครับ ชื่อมวยไทยในแท็กเตอร์ มาชกสากลได้เป็นเหลี่ยมเพชรครับแต่ก็เป็น
แม่เรียกว่ามานะชัยวันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน
นี่ก็เลยผ่อนกันไปดูครับ ผ่อนแล้ว เต้นแล้วครับ เต้นโชว์แล้ว
ครับ
ก็ฟาดฟันกันทรหด
วันนี้ สนุกนะฮะเดี๋ยวรอกรรมการชูมือนิดหนึ่งขอบคุณไปยังคุณอุทัยทัพอาสานะครับผู้อำนวยการส่วนพัฒนาเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ คุณบุญปลูกแก่นสารนะครับเจ้าของร้านสวนอาหารบ้านสวนริมคลองนะครับ เดี๋ยวรอกรรมการบนเวทีชูมือนะครับแล้วก็จะมี ท่านผู้มีเกียรติมอบกำลังใจเป็นสินน้ำใจให้กับผู้ชนะนะครับ นักมวยพร้อมแล้วยืนอยู่กลางเวทีเลยนะครับรอที่กลางเวทีเลย นะครับ ก็ไฟต์ต่อไปอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คมชัดลึกศึกมวยโลกนะครับของก่อเกียรติโปรดักชั่น นะครับจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ตำบลสะพานหินนะครับอำเภอเมือง พบกับนรสิงห์ครับ
ตอนนี้บนเวทีพร้อมนะครับผลการแข่งขันผู้ชนะได้แก่ นักชกมุมแดงครับมานะชัยก่อเกียรติยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน เรียกว่าก็โชว์ฟอร์มได้สนุกนะครับ